คนก็กลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง favorite สิ่งต่างๆที่นอกเหนือจาก beauty นะคะ จะมีแบบไอเทมที่เราค้นพบในปีนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแบบมีแล้วชีวิตดีของจิปาถะมากๆที่เราเจอในปี 2020 นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะสิ่งแรกนะคะที่เราจะมาพูดถึงก็คือจะมาใช้ให้ดูกันด้วยเนาะก็เป็นกันแดดนะคะของ Happy Sunday นะคะทุกคนคิดว่าจะใส่ออกไปใน Favorite Makeup แต่ว่าพอถ่ายจริงๆก็ลืมหยิบน้องขึ้นมาแต่จะบอกว่าชอบมากใช้ตลอด เป็นตัว Daily Protection uv cream นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะมี SPF 50 PA บวกๆเลยเนาะ เป็น Semi Matte Finish นะคะกันแดดอะคือเราใช้ 2 ข้อนิ้วประมาณนี้หรือว่าใช้มากกว่านี้ เคยทำรีวิวแยกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ แต่จะบอกว่าเป็นกันแดดที่แบบสัมผัสดีมาก มันจะมีความเป็นเนื้อครีมครีมแล้วทาไปแล้วก็จะช่วยเหมือนกับปรับสีผิวด้วยนะคะ เห็นป่าวว่าพอด้านที่ทามันจะมีความแบบปรับให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าไม่ดูวอกดูลอยนะ ก็จะเป็นกันแดดเนื้อครีมเบาๆลื่นๆเกลี่ยง่ายมากทุกคน ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราชอบมาก เพราะว่าไหนที่แบบขี้เกียจแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียว มันก็จะได้ผิวแบบที่ดูธรรมชาติมากๆนะคะ นี่เห็นปะ ลงไปแล้วก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงรองพื้นใดๆอ่ะก็คือต้องรอน้องเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบ chemical กับ physical ช่วยทั้งแบบปกป้องแล้วก็ป้องกันผิวจาก UVA UVB UV ต่างๆ รังสีต่างๆนะคะ กันในตัวเดียวเลยนะคะ ทุกคนเลิศมากตัวนี้คือแบบ recommend จริงๆ เราจะขอแต่งไปด้วยแล้วก็เมาไปด้วยแล้วกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะแบบแต่งหน้าเบาๆพอก็ตัวที่เป็น favorite ต่อมานะคะ ก็คือนี้เลยนี้เป็นฟองน้ำของ Oliveyoung นะคะ ทุกคนเป็นขนาดที่ไปชุบน้ำมาแล้วเนาะเขาก็คือจะมีความพองตัวประมาณนี้เนาะแต่สมัยไปเรียนเกาหลีอะคือชอบมากเห็นคนเกาหลีใช้กันเห็นเขาใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองไปมาใช้ดูใน Oliveyoung แบบราคาไม่แพงด้วยเลย มันลงคอนซีลเลอร์ได้เนียนแล้วก็ไวมากทุกคนแค่ tap ไปนะคะ ก็คือมีความเนียนไปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแล้วตัวนี้คือเขาจะแบบไม่ได้เป็นฟองน้ำที่นุ่มหรือว่าแน่นจนเกินไปนะ ทุกอย่างมีความกำลังพอดีมากๆ นุ่มกำลังดี แน่นกำลังดี มีความนุ่มประมาณนี้ นี่นะคะเห็นปะ มันจะไม่ได้ยวบลงไปเลยน้ำเขาอะไม่ค่อยกินเนื้อรองพื้นเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ คือแบบกินรองพื้นน้อยมากทุกคน มันทำให้เราแบบประหยัดรองพื้นประหยัดผลิตภัณฑ์ไปด้วยนะ คอมเมนต์มากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือต้อง pre-order เอานะคะ ก็เรา pre จากร้านเดิมนะคะ เดี๋ยวจะแปะขึ้นไว้ให้ คือเวลาเรา pre ร้านเครื่องสำอางเกาหลีอะเรา pre ร้านนี้ตลอดได้ของไวประมาณแบบ2สัปดาห์ก็ได้แล้วแล้วราคาก็แบบโอเคด้วยนะคะทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะ ก็เสพติดการ contour อยู่ดีนะคะ ทุกคน คือรู้สึกว่าหน้าต้องมีมิติอะหน้าไม่มีมิติจะไม่มั่นใจเลย ส่วน contour โปรดของเราก็ไปดูกันได้ในคลิป favorite makeup นะ ต่อมาก็คืออันนี้เลยนะคะทุกคนหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นในคลิป favorite สักเดือนไปแล้วเนาะก็คือแปรงของ Fix Brush นั่นเองค่ะนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าชอบเบอร์ไหนก็คือมีทุกสีเลยนะก็จะหยิบตัวที่อยู่ตรงนี้ให้ดูละกันนะ จริงๆอ่ะคือซื้อมา1เซตเขาจะมีประมาณ 10 กว่าด้ามได้นะคะ มีประมาณ 10 หรือ 11 ด้ามนี่แหละก็คือได้ทั้งแปรงหน้าแปรงตาแปรงคิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเซตหนึ่งได้ครบทั้งหน้าเลยแล้วก็คือเห็นเขาเปิด pre กันตั้งแต่ประมาณ 130 บวกบวกบวกก็แล้วแต่ร้านกันไปนี่เราก็ pre มาเซตประมาณ 150 หรือว่า160 หรือ 170 คือจำไม่ได้จริงๆคุณภาพแปรงก็คือมีความโอเคนะเดี๋ยวจะแบบหยิบให้ดูว่าเนี่ยอันนี้คือแปรง blush on นะคะทุกคนคือขนมีความนุ่มเลยแหละ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันบาดผิวเลยสักเส้นเดียวนะคะ ถ้าเทียบราคาคือโอเคเลยนะ ก็นั่นแหละเป็นเซต blush ที่แบบแนะนำจริง ๆนะคะทุกคนกันเนี่ยถ้าเจอร้านพร้อมส่งหรือว่าร้าน pre อะไรเงี้ยจะมาแปะให้ใต้คลิปเนาะเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็ยังติดอยู่เพราะยังคงใช้ยังต่อเนื่องหมดก็ต้องมีตุนบ้างนะคะทุกคนนี่ก็คือเป็นทิชชู่เปียกของ Softne นะคะทุกคนซึ่งประมาณปลายปีเขาได้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เพราะเขาทำการ collab กับน้องกาเกาเฟรนน่ารักมากๆเลยทุกคนคือส่วนตัว เราชอบน้องเอพีทมากๆ แล้วก็ชอบน้องไบรอันนะคะทุกคนนี่คือสำลีของ Softne ก็จะมีทั้งสูตรที่เป็นแบบสูตรปกตินะคะ มีทั้ง rose water มีอันนี้มาใหม่ antibacteria นะคะ แล้วก็มี makeup remover นะคะ ที่เราชอบใช้มากๆว่าปริมาณเขาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็น 20 แผ่นเนาะเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาจะมี 12 แผ่นนะคะ นี่คือหน้าตาแพ็กเกจเก่า นี่คือหน้าตาแพ็กเกจใหม่ มันดีทุกคนคือผ้าเขานุ่มมากแล้วแผ่นก็คือใหญ่เราอ่ะจะชอบใช้ตัวนี้เวลาแบบ swatch ลิปหรือว่า swatch makeup ทำงานทำรีวิวต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้มันเช็ดได้ออกสะอาดแล้วกรณีที่แบบกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ชอบพกตัวนี้ไปเพราะว่ามันเช็ดออกได้สะอาดแล้วเราแบบไม่ต้องแบกพวก cleansing water หนักๆไปนะคะทุกคนก็ประหยัดกระเป๋าประหยัดแต่ว่าถ้าเกิดเป็น makeup ที่หนักๆหน่อยอาจจะเอาไม่อยู่เราต้องใช้พวก oil พวก remover เฉพาะของเขาในการช่วยเลยนะคะ จริงๆเรามีอีกเพียบเลยอยู่บนบ้านนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือที่แบบเป็นน้อง AP จะเป็นกลิ่นพีชอันนี้จะเป็นกลิ่นปกติไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น tea tree oil กลิ่นจะมีความสะอาดนะคะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้ก็แนะนำจริงๆลองไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้เนาะอันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามแบบ Eveandboy Beautrium แล้วก็ช่องทาง Official ของ Softne ได้เลยมาเลยค่ะทุกคนก็คืออันนี้เป็นตัวเซรั่มบำรุงผมนะคะ เป็น Raip หรือเปล่าอ่านไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้ ก็จะเป็น oil ใส่ผมอันนี้คือเห็นแม่ปูเปิด pre แต่ยังไม่ทำการ research ยังไม่ทำการแบบหารีวิวใดๆเลยแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดึงดูดจังมันน่าใช้นะคะแล้วก็อยากเปลี่ยนจากตัวเดิมด้วยปรากฏว่าเฮ้ยดีทุกคนนี่ใช้ไปประมาณครึ่งขวดแล้วเพราะที่แบบเป็นเนื้อ oil ไม่ข้นไม่เหลวเกินไปนี่ก็วันนี้เมื่อเช้าสระผมมาเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่า มันเป็น oil ที่แบบไม่ได้หนึบหนับเนื้อไม่ได้เหลวไม่ได้ข้นเกินแล้วพอลงผมไปแล้วอะเขาซึมไปกับผมเลยเว้ยทุกคนมันไม่มีความแบบทิ้งความเหนียวหรือว่าต้องรอให้ซึมอะไม่มีความว่าจับไปแล้วรู้สึกว่าเอยทา oil อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าผมเราอะน่าจะถูกกับพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผมของเกาหลีเพราะว่าตัวแชมพูก็แบบถูกกับของ Rio นะคะที่เคยรีวิวไปแล้วก็ hair treatment ก็ถูกกับของ Rio คือหมดไปแล้วก็เลยไม่สามารถหยิบมาแบบแนะนำได้นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นตัวไหนนะคะทุกคนก็เป็น2ตัวนี้นะคะตัว hair treatment นะคือใช้แล้วแบบผมนุ่มมากผมร่วงน้อยลงมากๆส่วนตัวแชมพูคือมันใช้แล้วแบบสุขภาพเส้นผมดีขึ้นจากที่เป็นคนแบบว่าสางผมมาก็คือผมหลุดร่วงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เป็นเลยเส้นผมแข็งแรงขึ้นมากๆมันเป็นแชมพูสมุนไพรเนาะของ Rio อ่ะดีมากทุกคนใครที่สภาพเส้นผมแบบไม่ไหวแล้วแนะนำให้ไปหามาลองนะคะแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันหาซื้อยากมากทุกคนเพราะว่ามันไม่มีขายในไทยเราก็ pre-order มาเหมือนเดิมถ้าหมดก็จะซื้อตุนอีกแน่นอนเนี่ยเหลืออีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าทางเราเป็นคนขนาดเราแบบไม่ได้ทาทุกวันผมยังมีความนุ่มมีความนิ่มมาทุกคนเพราะว่ามันบำรุงได้ล้ำลึกจริงๆนะคะนะคะเป็นงานผิวกันบ้างก็คืออันนี้เลยนะคะอันนี้เป็นตัวNatural Scrub ของ Happy Sunday นะคะทุกคนเป็น scrub เขาเป็นแบบพวกธรรมชาติล้วนๆเลยนะมีทั้งแอปเปิลมีทั้งส้มนะคะทุกคนแล้วก็มีวอลนัทด้วยนะคะจะเป็นเนื้อสครับแบบนี้เลยคือเป็นเนื้อสครับที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะไม่มีความบาดผิวมีความละมุนแบบพอสครับแล้วผิวผ่องเป็นยองใยมากแล้วผิวนุ่มมากผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เพราะสครับเขาแบบไม่บาดผิวอ่อนโยนชอบกลิ่นมากกลิ่นมีความหอมน้ำนมข้าวมากกลิ่นมันแบบละมุนมากทุกคนแล้วแบบสครับเสร็จแล้วผิวก็คือมีความนุ่มมีความแบบนุ่มคือเป็นสครับที่แบบละมุนที่สุดตั้งแต่ใช้มาเลยนะคะก็สครับได้ทั้งผิวตัวแล้วก็ผิวหน้าเลยนะชอบเอามาสครับผิวหน้าเพราะขี้เกียจสครับผิวตัวแต่ว่าเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะคะทุกคนแนะนำว่าทุกคนควรจะสครับผิวแบบอาทิตย์ละประมาณครั้งสองครั้งเพื่อแบบผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะคะสครับที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะเพราะเม็ดสครับเขาแบบบางเบาแล้วก็อ่อนโยนความละมุนมากทุกคนเอามาสครับหน้าก็ได้แบบไม่บาดผิวเลยคือแบบแนะนำจริงๆอะต่อมานะคะทุกคนนี่เลย recommend อันนี้นะคะก็คือเป็นไดร์เป่าผม Lesasha bio ceramic Ion นะคะทุกคนเป็นสีแดงอันนี้เลยคือจะบอกว่า oh my god มาถึงจุดที่แบบรีวิวไดร์เป่าผมได้ยังไงนะคือจะบอกว่ามันเป็นไดร์เป่าผมที่แบบเป่าผมได้แห้งไวมากด้วยนวัตกรรมแรงอ่อนแรงกลางนะคะแล้วก็แบบแรงสุดนะคะทุกคนแล้วก็จะมีลมเย็นด้วยนะคะแล้วด้วยนวัตกรรมสิ่งนี้เขาใส่ลงมาทำให้มันเป่าผมได้แห้งไวมากปกติเราจะเป็นคนที่แบบเป่าผมนานมากเพราะว่าผมยาวแล้วผมก็ใช้ตัวเนี้ยคือผมแห้งไวมากใช้เวลาเป่าแค่แบบ5นาทีเท่านั้นก็แห้งแล้วทุกคนไม่ถึง10นาทีคือ confirm เลยอันเนี้ยเห็นนี่เห็นป่ะน้องสามารถพับเก็บได้นะคะทุกคนแบบพาไปต่างจังหวัดพกพาเวลาไปเที่ยวได้อะไรได้น้ำหนักเบาด้วยนะคือแบบเลิศมากจริงราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะต่อกันที่มาสหน้านะคะทุกคนบอกเลยว่าอันนี้สารภาพบาปว่าแบบลืมใส่ลงไปใน skincare routine จริงๆนะคะอันนี้ก็คือเป็น favorite mask ของทางเรานั่นเองนะคะทุกคนก็เริ่มจากตัว Mamonde เลยก็จะแบบ มีทั้งสูตร Rose Moisturizing นะคะ แล้วก็มีสูตรนี้ที่ค้นพบว่าชอบมากเป็นตัว Camellia Anti Aging นะคะ ทุกคนคือรู้สึกว่าหลังๆอะทำงานหนักแล้วรู้สึกว่าผิวเราเอจคือเหนื่อยมีความอ่อนล้ามีความโทรมอะไรเงี้ย อันนี้เราก็จะใช้งัดหน้าแบบมันงัดหน้าได้ดีมาก เพราะเขาจะเป็นเนื้อ emulsion นะคะ จะมีความเป็นน้ำนมที่เข้มข้นมากๆ ก็จะสามารถแบบบำรุงได้ชุ่มชื้นแล้วก็ล้ำลึกจริงๆ ตื่นมาหน้าก็คือมีความอิ่มฟูแล้วกลิ่นก็คือดีกลิ่นผ่อนคลาย แล้วก็เราอะสอยมาราคาไม่แรงด้วยพิมพ์มาจาก Shopee แผ่นละประมาณแบบ 20-30 ราคาเท่าเกาหลีเลยทุกคนแล้วก็อีกสูตรนี้ชอบนะคะก็จะเป็น Rose Moisturizing ตัวนี้คือจะเป็นสูตรที่ช่วยแบบปลอบประโลมผิวนะคะปลอบผิวแบบแห้งๆ ผิวมีความ ผื่นแดงมีความแห้งคันอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบใช้ตัวนี้นะคะ มันเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากแล้วกลิ่นคือเป็นกลิ่นแบบกลิ่นกุหลาบอ่อนๆนะคะ ส่วนตัวแผ่นมาร์คของเขาอะคือนุ่มแล้วก็แนบกับผิวดีมากเกาะผิวดีมากระหว่างมาร์คก็คือสามารถทำนู่นทำนี่ได้เขาไม่ไหลลงมานะคะ บอกเลยว่า ดื้อมากทุกคนเขามีหลายสูตรมากเลยนะ ก็ลองไปดูกันได้อีกอันนึงของแบรนด์อีกแบรนด์นึงที่ต้องให้ก็คือนี่เลยทุกคนคือเราใช้หมดจนเหลือแค่อันนี้แล้วนะคะ ก็คือ Banobagi jelly mask นั่นเองนะคะ ทุกคนอันนี้ไม่บอกต่อไม่ได้จริงคือชอบมาก หมดแล้วก็ซื้อตุนตลอดนะคะ สูตรที่เราใช้บ่อยแบบบ่อยจริงๆ ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสีเขียว Relaxing แล้วก็จะมีอีกสูตรที่เป็นสูตรสีกานะคะ ซึ่งทำการ pre-order ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นมาร์คที่รู้สึกว่าต้องมีติดบ้านนะมีไว้คืออุ่นใจกว่านะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นมาร์คที่มีความแผ่นนุ่มๆ คือเนื้อมาร์คของเขาจะเป็นเนื้อมาร์คเจลลี่นะคะ มันจะมีความหยุ่นๆมีความเหมือนเจลลี่อ่ะ เหมือนเอาเจลลี่มามาร์กหน้าอะไรเงี้ย คือ feel ดีมาก แล้วก็บำรุงได้ชุ่มชื้นดีมากนะคะ คุณหมอเขาเป็นคนทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่ามันปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้ไปดูกันได้ราคาไม่แรงด้วยนะคะทุกคนนี่คือแบบ recommend จริงๆ อย่างอันเนี้ยเราใช้รู้สึกว่าผิวหน้าได้รับการผ่อนคลาย แล้วก็ได้รับการบำรุงไปในทีเดียวกันนะคะ ก็ใช้รู้สึกอุ่นใจรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าตื่นมาหน้าไม่ผื่นแดงหน้าไม่แพ้แน่นอนน่ารักด้วย อันนี้ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามวัตสันนะคะหน้าอีกตัวหนึ่งที่หมดไปแล้วค่ะทุกคนก็คือนี้เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้เป็นของ Faithinface นะคะ ตัวนั้นจะเป็น hydrogel มาแล้วก็จะมีสูตรที่เป็นมาที่แบบบางๆแนบๆกับผิวจะเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าเป็น favorite ตลอดกาลของทางเราเลยจริงๆนะคะ คือเป็น favorite แต่ปีก่อนจนถึงปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็น favorite อยู่คือชอบมากทุกคนเป็นมาที่แบบตอบโจทย์คนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะรู้สึกว่ามันอ่อนโยนกับผิวหน้าทุกคน แล้วเขาก็มีหลายสูตรเนาะก็แบบถ้าเป็น hydrogel เวอร์หรืออะไรสักอย่างอันนั้นจะเป็นสูตรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบซึมเหมือนสาดน้ำซึมเข้าไปในผิวมันเติมความชุ่มชื้นได้แบบจริงๆอะทุกคนหนึ่งที่ออกมาไล่ๆกันนะคะ ก็จะเป็นสูตรสีฟ้า ซึ่งสูตรที่เราชอบใช้ก็จะเป็น relaxing care เป็นสูตรที่แบบมีกลิ่นเบาๆแล้วก็มาร์กมีความแนบกับผิวดีนะคะบำรุงได้ดีใช้รู้สึกว่าได้รับการผ่อนคลายคือวันไหนที่แบบทำงานมาหนักๆต้องการมาร์กหน้าฟินๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบใช้มาร์กสูตรตัวนี้นะคะเราชอบตรงที่แบบเขาให้เซรั่มมาชุ่มฉ่ำมากๆคือขนาดแบบมาครบ 20-25 ทีแล้วอะมันก็ยังเหลือเซรั่มอยู่นะคะแล้วก็ชอบเอามาทาแบบทาคอทาแขนทาขาแล้วก็ว่าไปนะคะอีกแบรนด์ของเก่าที่แบบแนะนำจริงๆว่าใช้ดีมากแล้วก็สามารถหาซื้อง่ายแล้วเขาก็แบบจัดโปรบ่อยมากวัดทรงวัดสันอะไรเงี้ยต่อมาเลยนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว กระดาษซับมันของ Happy Sunday นะคะ ทุกคนก็เข้าสู่วงการกระดาษซับมันแล้วค่ะ คือปกติเราเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วเวลาออกไปนู่นไปนี่เราจะไม่ชอบซับมันเลยเพราะรู้สึกว่าแบบไม่รู้สิเรารู้สึกว่าไม่ค่อย love ไม่ค่อยอินกับกระดาษซับมันได้ลองตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นว่ะแม่ มันแบบเฮ้ยซับแล้วชีวิตมันดีนะ เพราะตัวนี้เขาเป็นกระดาษจริงๆที่แบบมีส่วนผสมจากพวกเส้นใยธรรมชาติจริงๆไหนๆก็เป็น2ด้านแบบนี้นะคะทุกคนเป็นด้านดำดำเข้มแล้วก็ด้านดำอ่อนเวลาใช้ก็ใช้ด้านดำอ่อนหรือด้านสีเทานั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าตัวเนี้ยสัมผัสเขาจะเป็นกำมะหยี่ละมุนละมุนทุกคนคือมันนุ่มมากสัมผัสไม่เหมือนแบบกระดาษซับหน้ามันเลยชาแล้วก็มีตัว bamboo charcoal อะไรพวกนี้ผสมด้วยก็จะช่วยแบบดูดซับสิ่งสกปรกแล้วก็ดูดซับความมันละหมอนได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเป็นอะไรที่recommend มาก คืออันเนี้ยเป็นกระดาษซับหน้ามันที่ซับเสร็จแล้วผิว matte ผิวนวลเหมือนเพิ่งแต่งหน้าเสร็จใหม่คือซับหน้าเสร็จแล้วเราสามารถแบบไปทำธุระต่อไปทำอย่างอื่นต่อได้เลยนะที่เอารู้สึกว่าไม่แนะนำต่อไม่ได้จริงๆอ่ะมันแบบโอ้โห the best of กระดาษซับหน้ามันจริงๆทุกคนก็ใครมีปัญหาหน้ามันมีปัญหากวนใจระหว่างวันก็ลองไปดูตัวนี้กันตัว Lemonbalm นะคะทุกคนหรือเป็นอาหารเสริมที่ น่าจะเคยพูดถึงไปใน favorite ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังอยู่ใน favorite ของเรานะก็คืออันนี้เนี่ยมันเป็น Lemonbalm มันเป็นเหมือนกับวิตามินอาหารเสริมที่บอกว่ากินเข้าไปแล้วจะช่วยระบบเผาผลาญทำให้เผาผลาญดีขึ้นเข้าไปบล็อกไขมันนะคะเข้าไปแบบทำปฏิกิริยา something กับระบบเผาผลาญของเราทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นอิ่มนานขึ้นก็จะทำให้แบบการกินของเรา happy ขึ้นไม่ว่าเราจะแบบไปกินของทอดมากินของหวานมาน้ำหนักเรามันจะแบบไม่ได้ขึ้นไปในขั้นที่แบบที่มันควรจะเป็นเนื้อออกปะเรากินแบบช่วงที่กินหนักจริงๆนะคะจะกินเพื่อความอุ่นใจมากกว่าคือกินแล้วจะรู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่ได้ขึ้นไปมากกว่าเดิมนะคะก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าอุ่นใจตุนมีตุนหลายกล่องมากอันเนี้ยต่อมาก็คืออันนี้เลยอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกันนะคะแต่เป็นอีกสูตรของ Lemonbalm ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรปรับใหม่นะคะเป็นสูตรลูกยอนะคะทุกคนซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะแบบช่วยระบบย่อยอาหารเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญแล้วก็ทำให้แบบว่าการเผาผลาญของเราเผาผลาญดียิ่งขึ้นทำให้เราอิ่มขึ้นแล้วก็ตัวเนี้ยที่เพิ่มเข้ามาคือเขาช่วยลดอาการเครียดลดอาการอยากอาหารด้วยนะคะก็คือกินเข้าไปแล้วอ่ะจะทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ล้างสารอาหารตกค้างในลำไส้ด้วยนะคะคือนั่นแหละก็กินแล้วรู้สึกว่ามันสบายตัวดีว่ะรู้สึกว่าขับถ่ายคล่องขึ้นง่ายขึ้นจากที่เป็นคนขับถ่ายยากเลยทุกคนก็ลองไปดูกันนะคะก็อยากแนะนำให้ทุกคนกินสิ่งพวกกินเหล่านี้ควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยนะคะมันจะได้แบบว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเขาได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะได้เห็นผลไวยิ่งขึ้นเห็นผลชัดเจนขึ้นด้วยนะคะทุกคนคือเราเป็นคนที่ระบบย่อยอาหารไม่ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะทุกคนไปคือกินอะไรไปแล้วมันไม่ย่อยอ่ะมันแบบไม่ได้วิ่งเข้าห้องน้ำทันทีนึกออกปะหรือไม่ได้วิ่งหรือไม่ได้เข้าห้องน้ำบ่อยเท่าที่ควรอ่ะก็ต้องมีตัวช่วยใช่ปะซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากเพราะตัวนี้เขาเป็นไฟเบอร์นะคะเขามีส่วนผสมของพวกแบบ เบอร์รี่หลากหลายชนิดเลยชอบเลยนะคะเขาเป็นไฟเบอร์ที่รสชาติทานง่ายมาก คือ confirm เลยจากใจคนที่แบบไม่ชอบอะไรเหม็นเขียวไม่ชอบอะไรขมๆอะไรเงี้ยคือไฟเบอร์อะในหัวเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเหม็นเขียวซึ่งเนี้ยไม่เป็นอันนี้คือกินไปแล้วมีความ fruity มีความผลไม้มีความคือบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบทานผักผลไม้นะคะ ก็สามารถทานตัวนี้ได้คือมันกินง่ายมากทุกคนแล้วก็ปริมาณในซองของเขาอะก็คืออัดพวกไฟเบอร์วิตามินอะไรเงี้ยมาแบบเต็มเปี่ยมมากมีผักหลากหลายชนิดมากเลยนะเนี่ยคือจริงๆเขาให้ทานก่อนนอนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวที่กินแล้วได้ผลจริงๆ คือเราทานตอนเช้านะคะ ก็คือกินไปเลยก่อนข้าวเช้าเลยทุกคนมันก็จะทำให้แบบมันดันสิ่งที่ตกค้างเข้าไปข้างในและทำให้เราแบบอึสทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบดีมาก กินแล้วรู้สึกตัวเบานะคะ ขับถ่ายปกติมากนะ เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนขับถ่ายยากนะคะ ก็แนะนำจริงๆท้ายนะคะ ทุกคนและสุดท้ายก็คือสิ่งนี้นะคะ ขอแบบเท้าความก่อนว่าทางเราประสบปัญหาคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ของโน้ตของ Mac พังนะคะ ก็มันเหมือนกับจิ้มไม่ได้บางตัวอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องไปหาคีย์บอร์ดเสริม ซึ่งพอไปหาคีย์บอร์ดเสริมก็แบบตอนนั้นที่หาได้แล้วก็ราคาดีที่สุดแล้วก็แบบคีย์บอร์ดมีสายที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกก็มาใช้แก้ขัดแต่ใช้ไปใช้ไปโฮ้ยมันรำคาญมากเลยทุกคนมันแบบทำงานไม่ถนัดแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราขึ้นไปเชียงใหม่ใช่ปะแล้วก็ไปทริปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็หอบงานไปทำด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปเจอสิ่งนี้ที่กาดหน้ามอนะคะทุกคนก็คือเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะเป็นแป้นสีเขียวพาสเทลแบบนี้ซึ่งแบบถูกใจมากและทางเราก็มีการแอบเอาสติกเกอร์ที่ซื้อมานะคะ มาแปะนิดๆหน่อยๆคือมันน่ารักมากทุกคนแล้วใช้งานโดยการเชื่อมต่อบลูทูธเท่านั้นนะคะ ก็คือตัวเราก็เปิดบลูทูธของอันนี้แล้วก็เปิดบลูทูธของเครื่องที่เราจะเชื่อมต่อกันนะคะ คือสามารถแบบต่อได้กับทั้ง iPad หรือว่าคอมหรือว่าโทรศัพท์ได้หมดเลยได้กับแท็บเล็ตอะไรเงี้ยช่วยชีวิตมากทำให้เราสะดวกในการทำงานขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็มันพกพาสะดวกด้วยเพราะว่าขนาดอะก็คือแค่นี้เลยน้ำหนักเบาไม่หนัก แล้วก็มีความ sleek มีความบางขนาดดีพกพาแบบไปไหนได้หมดเลยนะคะ ทุกคนใครที่แบบทำงานในโทรศัพท์แนะนำจริงสิ่งเนี้ยหรือว่าน้องๆคนไหนที่เรียนใน iPad อันนี้ก็เป็นอะไรที่must have มากนะแนะนำจริงๆนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากกาดหน้ามอแล้วจะเห็นใน Shopee มีเยอะมากราคาน่ารักด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราลืมพูดถึงไปนะคะ ซึ่งถ้าไม่ได้บอกทุกคนอ่ะจะแบบมีความคาใจมากๆเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามีติดตัวไว้แล้วแบบมันอุ่นใจนะคะ ก็คืออันนี้หลายๆคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละว่าเราเป็นสายมูนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกำไลมูของร้าน Black Sea นะคะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ก็สิ่งที่เราใส่นะคะ เป็นกำไลที่ช่วยเรื่องความร่ำรวยนะคะ แล้วก็เรื่องความมั่งคั่งโชคลาภอะไรประมาณนี้ทุกคนมันเป็นสีเขียวด้วยเป็นสีที่แบบถูกโฉลกกับตัวเรานะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็บอกโควิดเป็นช่วงที่แบบแย่มากๆนะทุกคนมันเป็นช่วงที่เราคิดว่าเฮ้ยค่อนข้างเคว้งแล้วแบบมีความคิดว่าเฮ้ยจะมีงานไหมอะไรยังไงอย่างนี้เลยอะคือเป็นช่วงที่แบบ นอยแล้วก็ท้ออยู่ตัดสินใจซื้อกำไลนี้มาช่วงนั้นนะคะก็ใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็แบบทำนู่นทำนี่ของเราปกติอย่างนี้เลยทุกคนแล้วอยู่ดีก็แบบเฮ้ยมีงานเข้ามาเว้ยมีงานใหญ่เข้ามาทั้งที่เราไม่เคยได้งานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรแบบเหลือเชื่อมากนะปังว่ะแล้วแบบเงินเข้างานเข้าทั้งนั้นในช่วงโควิดเป็นช่วงที่แบบเงียบเหงาสุดๆคนด้วยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะก็รู้สึกว่า ตั้งแต่ใส่มาก็มีเงินเก็บมีงานเข้ามีเงินขึ้นอยู่กับการกระทำส่วนตัวด้วยเนาะอย่างที่บอกไปไม่ใช่แบบใส่แล้วอยู่เฉยๆแล้วแบบมีเงินตกลงมามันก็ไม่ใช่ไปถามแอดมินไปปรึกษาเขาได้เลยว่าแบบอยากให้ช่วยเรื่องไหนอยากให้เสริมด้านไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามีกำไลหลากหลายแบบมากและกำไลเขาก็มีความน่ารักเป็นหินมงคลที่แบบสวยมากทุกคนราคาไม่แรงนะคะอันนี้ก็เส้นละ200นะก็ลองไปดูกันราคาไม่แรงด้วยแล้วก็มันเห็นผลจริงๆนะแต่ก็ได้ไปแล้วปังมากๆนะเราก็เลยแบบว่าไปซื้อเพิ่มนะคะเป็นเส้นนี้เป็นเส้นที่2ก็คือเส้นนี้นะคะนี่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องโชคลาภหรือความเพราะว่าพอได้เส้นนี้มานะคะเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับเพิ่มเข้ามาผู้ใหญ่เอ็นดูขึ้นด้วยแล้วก็เหมือนกับเรามีโอกาสแบบในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นด้วยนะการที่เราแบบว่าขยันทำนู่นทำนี่ตลอดด้วยทุกคนอันนี้มันก็ต้องแบบว่าทำทั้งคู่เนาะมันจะได้แบบว่าส่งเสริมกันจะได้เห็นผลแบบชัดยิ่งขึ้นนะคะอันเนี้ยแบ็กซี่คือแนะนำต่อจริงแนะนำเพื่อนต่อไปหลายๆคนแล้วด้วยนะคะแล้วก็ใส่แล้วก็เห็นผลกันหลายคนเหมือนกันยังไงก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ favorite item ประจำปี 2020 นะคะที่เป็นแบบ favorite จิปาถะคิดว่านี่แหละคือหมดแบบหมดจริงๆของ favorite ของปีที่แล้วคาใจแล้วเพราะว่าทุกชิ้นที่ใช้แล้วชอบและอยากบอกต่อก็ได้แบบบอกไปหมดในคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะทุกคนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางเราด้วยนะคะคิดว่าต่อไปน่าจะแบบมีคลิปรีวิวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมาให้ชมเรื่อยๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย